ล้างไฟล์ขยะจากการดูเว็บไซต์ผ่าน Facebook ของเรา คลิกเดียวล้างได้ทันที ไปดูกันเลยครับ ไปที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว ไปที่การตั้งค่า เลื่อนลงไปล่างสุด มาตรงนี้จะเห็นคำว่า Browser กดเข้าไปที่ Browser ตำแหน่งนี้จะบอกว่าการเลือกดูข้อมูล ล้างข้อมูลคุกกี้ในแคชโทรศัพท์มือถือของคุณ ที่เกิดจากเว็บไซต์ที่คุณเข้าชมในเบราว์เซอร์ Facebook บนมือถือ จะมีคำว่าล้างตรงนี้อยู่ กดล้าง หลังจากกดล้างไปแล้วจะมีข้อมูลแจ้งขึ้นมาบอกว่า ล้างข้อมูลครั้งสุดท้าย จะบอกวันเวลาของวันนี้ล่าสุดเลย ตามนี้นะครับ หลังจากนี้แล้วก็กดออกมาได้เลยครับ ข้อดีหลังจากที่เราล้างแบบนี้แล้ว จะทำให้ Facebook ของเราลื่นขึ้นเร็วขึ้น ที่สำคัญเราจะไม่โดนเว็บไซต์ต่างๆ ดักเก็บข้อมูลของเราอีกด้วย แชร์บอกเพื่อนๆด้วยนะครับ